กรรมจากเรื่องใกล้ตัวเนี่ยนะคะ จากที่ดิฉันฟังจากอาจารย์หลาย ๆ คนเนี่ย อาจารย์ มีเหตุผลไม่เหมือนกันนะ อาจารย์ลองกลับไปคิดดีๆนะ อาจารย์อาจจะได้เหตุผลของอาจารย์ เยอะเลย จริงๆเนี่ยท่านอาจารย์ท่านมีประสบการณ์ มีการทำงานกับนักเรียนเนี่ยมาเยอะแล้ว ดิฉันจ้องหน้าแต่ละคนเนี่ย ดิฉันรู้ว่าท่านมีอะไรเยอะเลยแล้วท่าน แต่ว่าท่านไม่จำเป็นที่จะต้องใส่อะไรที่วิทยากรแนะนำก็ได้นะอาจารย์นะ เช่นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวเนี่ย เมื่อกี้ตอนเช้าเนี่ยดิฉันนั่งฟังอาจารย์ระเบียบอยู่เนี่ย อาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องการที่จะ ให้เรียนรู้ เรื่องของชุมชนของเรา นะ แล้วก็ต้องการเห็น คนในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วม มาถึงบางอ๋อตอนที่คุยกับน้องนิดว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการให้ เกิดการ มีส่วนร่วมของคนในชุมชนเนี่ยมาร่วมกันจัดการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชุมชนมาร่วมกันจัดการศึกษานั้นเนี่ย มันก็ต้องศึกษาเรื่องรอบตัวในชุมชนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเหตุผลจริงๆถ้าดิฉันเป็นอาจารย์ระเบียบ เหตุผลก็คือว่า ต้องการสร้างการมีส่วนร่วมของพ่อแม่ของชุมชนเข้ามา ร่วมจัดการศึกษาของลูกของตัวเอง ในโรงเรียน นี่คือ เหตุผลของอาจารย์ระเบียบ นะ แต่เหตุผลของอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเรื่องของ คิดวิเคราะห์ อันนี้ก็ต้องได้แน่อยู่แล้ว แต่บางคนบอกว่า อยากจะเรียนรู้เพื่อที่จะตั้งรับกับ AEC ได้ แต่อีกคนอาจจะบอกว่า เรียนรู้เรื่องใกล้ตัวนี่แหละ เพื่อที่จะทำให้เด็กเนี่ย ได้รู้จักอาชีพของคนในชุมชน จบไปแล้วบางทีเด็กไม่เอนทานต่อ มีอาชีพ ทำงานได้เลย อาจารย์คะเหตุผลมีเยอะแยะนะคะ อาจารย์ ขึ้นอยู่กับใครคะ ขึ้นอยู่กับโค้ช โค้ชจะไปให้นักมวยเนี่ยชกทางไหน แล้วพัฒนาแนวไหน ใช่ไหม ใช่ไหมแนวลุยเดินชกดัก หรือว่า กาดหลบนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับโค้ชที่จะแนะให้เด็กไปทางไหน ดิฉันถามว่า อาจารย์จะให้เด็กอาจารย์ไปทางไหนล่ะคะ นะ เป็นเรื่องของอาจารย์ไม่ใช่เป็นเรื่องของวิทยากรอย่างเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องถามตัวเอง เนี่ยดิฉันอยากฟังกลุ่มเนี้ยนะ อาจารย์พาเด็กเนี่ยเรียนรู้จักตัวเองรู้จัก ครอบครัวรู้จักโน่นนี่นั่นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะ เหตุผลน่ะเหตุและผลคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเรื่องนะอาจารย์นะที่ของอาจารย์ดุสิต เขียนให้ดูเนี่ยนะทั้ง10เรื่องเนี่ยเหตุผลเนี่ยนะอาจารย์ถ้าอาจารย์ตั้งหลักดีๆถามแล้วเหตุผลอันแรกเนี่ยสำคัญเพราะว่าตั้งหลักเนี่ยเหมือนติดกระดุมเม็ดแรก แล้วเนี่ย อันอื่นมันต่อเนื่องต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเหตุผลเรื่องแรกเนี่ยที่เราพาเรียนรู้เนี่ยนะแล้วเราจะทำกระบวนการที่2 3 4เนี่ย ท่านมีเหตุผลอะไรในการที่จะจัดกระบวนการนั้น แล้วเรื่องอื่นตามมาใช่ไหมถึงจะต้องใช้ความรู้อะไรให้บรรลุ วัตถุประสงค์นั้น จะต้องมีศักยภาพอย่างไร ให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้น เห็นภาพไหมคะ เนาะง่ายนิดเดียว ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็